สวัสดีค่ะ วันนี้มันทำอาหารเช้ากินแต่บ๊อบด้วยค่ะที่โรงเรียนกินนมค่ะ คุณพ่อก็มาด้วย คุณแม่ก็มาด้วย
เดี๋ยวพอเรากินเสร็จเราไปเล่นกัน มันมีที่เล่นตรงไหนคะ
ที่เล่นตรงนี้
ว้าว
เอาใยไหม เข้ามาทำอะไรในนี้เนี่ย
เข้ามาเล่นค่ะ แล้วก็
เออแล้วก็อะไรคะ
ใส่ลงไปเพื่อ
ปุ๊บจะเอ
เยอะ โอ้ยอันนั้นมันไม่ได้สไลด์เลยมันกระเด้งลงมา
เด็ก
ดืดึง ดืดึง ดืด กระโดดลงมาเป็นชิ้นเลย
ราชจะล่มแล้ว
คุณหมอจะลง คุณหมอคะสวัสดีค่ะ คือว่าไม่สบายอะค่ะ
คือว่าอยู่ในท้องน้อง
เนี่ย ใช่น้องไม่สบาย
คุณหมอแกะไม่ออก
ฉีดยาก่อนสิฉีดยาก่อน
คุณหมอแกะไม่ออกอ่ะ
หยิบยาก่อน
คุณหมอฉีดยาก่อน
คุณหมอต้องกินยาให้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวต้องฉีดยาก่อนเข็มหนึ่งก่อนเอาเร็ว
ดึงแล้วก็
อีกที่จะดีเลย
ถ้าจะมีกระปุกประกันมาค่ะเดี๋ยว
อุ้ยยาเม็ดใหญ่มากตาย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 
โอ้โห18 19 เป็น19ไม่ค่อยสบาย
เออ เขียนจดรายงานนะคะ จดรายงานจดรายงาน
โอเค
ทำอะไร
จะไปเอาฟังออก
เดี๋ยวให้รักษาน้องให้รักษาน้อง
เอาฟัน เอาฟันออก โอเคถอนฟันก่อน
ถอนทำไมเนี่ยนี่น้องไม่สบายนะคะ
ถอนฟันก่อน
มาหาหมอ น้องไม่สบายหมอจับถอนฟัน
อืม ใส่ดูซิ ตึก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 
เฮ้ยหัวใจดีด้วย
หัวใจตื่นเต้น ตึกตึกตึก
ต้องกินยาหรือเปล่าเนี่ย
ต้องก่อน
ต้องถอนฟันอีกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ทำอะไรอะคะ
ต้อง
อันนี้คืออะไร
ไม่ใช่ที่ใส่ฟัน
อ๋อเมื่อกี้ถอนฟันอันนี้ใส่ฟันปลอมให้นะคะ
ติใส่แบบ
โอ้โห ยาติดคอตายเลย อือหือ อือหือ
แบบนี้อย่าเยี่ยม กินได้แล้วเหรอ
กินแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เห็นมีน้ำเลยกินยาอะไรเนี่ย
หาย หายแล้ว
อะไรเนี่ย
น้ำ
ดิฉันมีธุระต่อนะคะคุณหมอ คุณหมอเอายาใส่ในกางเกงทำไมคะ ดูค่ะ
คุณหมอจะรักษา
คุณหมอจะรักษาซูมที่พุงคุณหมอ
อย่าลืม
กดซักค่ะกดติดตามที่หนึ่งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ